ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะกดกระดิ่งไว้ค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องบ่ว่าสิเป็นแนวทางดีๆเนาะค่ะก็สิได้ฮู้ก่อนไผรวยก่อนไผเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะกดกระดิ่งไว้ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เดินทางมาร่วมถวายกฐินอยู่ที่วัด คูเมืองเนาะค่ะ จังหวัดยโสธรเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะบัดนี้เราก็มาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จ้าจ้าลูกจ้าจ้า
ตอนนี้
ตอนนี้กำลังอันตั้งเข้าเงินสมทบบุญมหากฐิน
ค่ะ
ครับมาทุกปีมาทุกปี มาทุกปีมาทุกปีลูก
จ้า
ปีนี้ปู่ตั้งเข้าให้ไม่มากลูก ตั้งเข้าให้30,000ก่อน
สาธุ
อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับ
ค่ะขอให้ปู่เฮาได้กลับขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่าเพื่อสิมาสร้างลานถ้ำเฮาต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ครับขอบุญขอบคุณนะครับสำหรับ สายบุญทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญกับปู่นาคครับที่ร่วมปัจจัยมา
หามาอีกอยู่ เดี๋ยวคำบ่มีอะไรสิเยอะแยะใบข้าวแต่ว่าใบข้าวมันอังกระเป๋า
วัด สะพานหลวงทุกท่าน โดยคุณเกษมชัย สำหรับวันนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมากเลย
โอ้ เป็นวัดลูกเป็นวัด
ปู่นาคเป็นวัดเลยนะคะอากาศเย็น
เมื่อคืนนี่หนาวทั้งขับรถบ่ได้พักผ่อน
ค่ะ ขับรถไกลพร้อมนะปู่เนาะ
ไก่น้ำ
ค่ะ
แต่เมื่อคืนนอนบ่หลับ <laughs> มันต่างทีลูกมันต่างที
คุณนาคก็เป็นทั้งโซเฟอร์พร้อมนะครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยลมมัน
โอ้ครับลมแห้งครับวันนี้
หนาวหนาวหนาวพี่น้องหนาว
ลมแรงครับลมแรงมากนะครับ
ลมหนาวมาส่ง
ขอใส่รถลูกเอาใส่รถ เอาใส่เลยอนุโมทนาสาธุลูกนะ แต่ถ้าพ่อพูดเอาอยู่
คำว่าบนบนนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกพาได้คือไม่พากา ข้าวเขานี่เฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาผู้บ่กิน
อันนี้อีกเรื่องนึง
<laughs> ทานมาบาทหนึ่งก็ได้100 ล้าน
คนมาทำบุญอยู่หั่นล่ะ
บ่เป็นหยังดอก เอาโลด
กายหยอดเพียง
500 เอา
เอาแล้วเนาะ
หลายหลายเอาแบ่งไป500เอานับเงินหน่อยมาอีก500ด้วยเนี่ยเดี๋ยวใบพันใส่มันหลาย
ติดต่อยอดแล้วมันอีก
เอานี่เด้อนี่ทอนเมื่อกี้500เอาใส่ไป ใส่ไปใส่ไป
เสียงไกลกัน
500เอามันจะมีไม่หลายอยู่ดอก
ไข่ไก่เหมือนกันนะ
เออผู้มักเนาะ
นับแบ่งเช้าขึ้นมาไปดูจาก500ดูเอา นับแบ่งเช้ามาขึ้นมาจาก500มือไม่เสียบอ่ะ
เดี๋ยว พ่อผู้ไป
นับเอาแบ่ง20ขึ้นมา500
แต่แบ่งม่วงๆแล้วติพ่อมันค่อย บ่ใหม่บ่หลายติพ่อ
เป็นกระถินนี่ครับวัดนึง แต่นี่อยู่
ครบร้อยแล้วเนี่ยปั๊บครบร้อยแล้วเนี่ยปั๊บแล้วลูก
เพิ่นเช็คไว้หมดแล้วนะ ช่วงละพันละพันหมดแล้วนะบ่ขาดตองนะมีแต่สิเกินเด้อบ่พื้นขาดบ่มี
200
เพราะว่าเช็คไว้ให้ อีหน้าแหลมหมดจ้ะ
300 300 300เอามาอีก200 300 400อีก100นึงอีก100นึง
แม่น
แบ่งใบร้อยกับใบร้อยมาตัวให้มันครบตัวลูก
ที่ได้ก็เอาของหมูของเหนียว
เอานี่เอาใส่บาดนี่นะ
อุ้ย ภาษาคุย ใส่พันหนึ่งเป็นของลุงหมดเนาะ
นะคือสิพ่ออยู่ดอกบาดเนี่ย เอาเสียบเสียบเสียบลูกเสียบ
งาน3 โมงเช้าฮอดบ่าย 3
เอาเสียบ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 ลูกเสียบ เอาแบงค์500เสียบสูงๆลูก เสียบไป
ก็เห็ดผู้ออกงามแน่
สมทบ
ทับมันงามก่อน
นะเข้ามา คุณน่ะท่านได้ถ่ายจะคลิปอยู่ ก็เป็นยังดอกให้ลูกให้เต้าถ่ายก็ดีใจแล้ว
มันได้ทำได้ก็ทำนั่นไม่เสียมันหมดแล้ว ไม่เสียมันหมดเราก็นับในต้นเขาเมื่อบ้านเขาก็เป็นอย่างมันผู้เห็นนี่แหละ
โอ้ทำวิดีโอ
300ที่บ้านนี่อยากมาอยากเขียนอยากเขียนไปน้ำคือก็ได้หาเงินสมทบกันนี่มันก็ที่จริงคนบอกให้
เสียบมันตีเอา
ก็เราดิ งานติดกระเบียง ติดเหล็กอ้อม รวมพ่อแล้ว
รวมอยู่ในทางโรงเรียนพ่อบอกครับ
เรียนเป็นถวายโรงเรียนอยู่ เจ้าภาพเขาถวายโรงเรียนอยู่น้ำคุณเอ็มรัดมนต์น้ำคุณนินไห้เด้ รับราชการเป็นตำรวจเป็นผอ.เสถียรกินเงินบ่ไหนเด้
ก็ได้
อาตมาหนีมาจากเมืองการมาจำนี่น้ำก็เจอกับพวกเกมรัดที่นั่นมันมา
เอาว่าคนหางสร้างไปเฮ็ดแบบ
กักกัก ปั้นก็กัก
น้อย
ทำบุญนะครับบาทได้บุญก็ได้บุญนะครับเด้อ
เงินเหรียญกระปุกกันอยู่ใส่ไปเอามาแม่เอามาใส่เสียบน้ำเพิ่นน่ะ
ก็ได้บุญนะครับ
ไป เอามาใส่ <laughs> ไปแม่บ่ไปเอามาใส่จังได๋เดี๋ยวมันสิได้บุญบ่
แต่ว่าก็มีเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพก็มี
ฮะ
ตั้งเอาไว้ตั้ง
แม่แม่มไม่เห็นแบ่งสักที
ที่กับเป็น 100,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่า
แบ่งที่ค่อยนำบ่
ชาวบ้านก็มาร่วม
แม่แม่มไม่แบ่งสักทีค่อยไม่แบ่งกันว่า
ต่อยอด ถวายทางวัดแล้วก็จะไปโรงเรียนพร้อม
ไปอีก พวกนี้มันเลี้ยนขี้เหนียวที่นี่ขี้เหนียว
วัดโรงเรียนโรงเรียน แล้วก็
อยู่คนโม่มากคุณอร่อย
ที่ วัดคูเมือง ตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ แล้วติดต่อยอด บุญนี้ ฉันก็ยิ่งได้
เราก็บวชจะนุ่มอยู่นะ อาจารย์บ่คู่
เอาใส่ตรงๆเลยก็ได้
บวชจะเป็นหนุ่มผมที่บวชบ่สึกเลยดิ
มันยัง มันยังว่าตะปู
เจ้าคณะตำบล
โอ้เสียกลุเสียกขาดต้นเอวเพิ่น
อายุเราห้องก็ได้3
นอนบ่ได้เลยอ่ะ
เพราะว่ามันฝนตกกลางคืนมื้อนั้นมันผิดปกตินะมันฟ้าฮ้องเอากลางคืนนะ
วันเลยว่าทางบ้านน้ำหลายครับ
เออ
ผมไปอยู่ในสนามครับว่า
นี่แหล้วอันที่ว่ามันออก 17 ลางนี่นกมันก็มากินเบ็ดอยู่นี่ล่ะมันก็บินขึ้นไปก็ไฟนี่ล่ะ
น้ำที่มันขึ้นอยู่แถว
เช้ามื้อนั่งเบิ่งกูจะเอามันลงมาออมมึงไปอันนี้แล้วไปถือกับแป้นเนี่ยหูเมียขึ้นแต่ว่าซื้อสลากไว้แล้ว2 ใบเลยงวดนั้น ใส่หวยใต้ดินอีกบาทตายบ่แท่งบ่แท่งกล้วยพุ่นล่ะก็ได้
อ่ะ เอาไหมปูเอาไหม
ปูฟันว่างได้กับปู
ไปมาวัดว่า
ว่าเมื่อคืนนี่บ่ มา
จ้า
ค่ะ
นอนอยู่นี่
อ่า
ฝันว่าเขาเจ้าพากันเอาปืนไล่ยิงปู
พวกแม่กล้วยตัวนั้นมันบ่กินหญ้าแม่มันกินแต่
อ๋อ
อืม
น้ำนะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ไล่ยิงจนอ้อม
กินได้ของบักม่วง
พอดีทั่วแดนอยู่กับผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง
เรียกกาที่เห็นคักอยู่กา
ค่ะ
โอ
มัน
้ มาทำบุญเด้อเนี่ยว่าซั่นแหละ
แต่ว่ามันเลข
<laughs> ไม่ใช่มาปืนมาไล่ยิงกันอยู่
มันเรียกตำรวจ
โอ้ยมันคักหลายยังว่าเมื่อคืนเนี่ย
เขาดิ
ว่ามันสิฝันดีบุจังไดบุญเนี่ย
ช่วยมันกินน้ำด้วยกันเขาสามตัวเลยดิ
อืม
ครับฟันดีครับปูฟันดี
ฝันว่าเขาเอาปืนไล่ยิงกับฝันว่าตำรวจจับนี่คันฝันว่าตำรวจจับนี่
ตกลงมันบ่ถือนี่กันฝันจังกันว่า
คันใส่กุญแจมือกลับนี่มีเท่าไหร่ไปโยนเอารถนั่นน่ะ
เห็นบ่เตียน6 6ไปสามเบิ่งดูแล้วมันเป็นจังไงบ่ งวด6 6ล่างอ่ะมันบ่ได้หน่อยดิแต่มันบอก
ค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ปู่ก็ฝันดีคักนะคะพี่น้องค่ะ ปู่ฝันดีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็ได้นำกฐินมาถวายอยู่วัดเนาะค่ะ คุ้มเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อ สำหรับปู่นาคเข้ามานอนวัดเมื่อคืนนี้ก็ฝันดีคักเนาะค่ะ ฝันว่าคนเอาปืนมาไล่ยิงเนาะค่ะ มีผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะพี่น้อง ก็คันพี่น้องตีเป็นตัวใดก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องตีเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จั่งใดก็ไปพิจารณาไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ จั่งใดถ้ายอดกฐินรวมแล้ว แอดสิแจ้งในไลฟ์สดอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนถวายกฐินแอดสิไลฟ์สดให้พี่น้องป้องปายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ว่าได้กฐินสิได้ยอดตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องป้องปายที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางหรือว่าข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี ให้ฮั่งให้รวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ